อันนี้เธอฉันให้ตัวนะ ยังไงก็อย่าลืมไปล่ะอาจจะโชคดีก็ได้
เออจริงเหรอ ได้เวลาเดินทางแล้วล่ะ เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลย เอาล่ะมาถึงแล้วล่ะว้าว ตื่นเต้นจังเลย ที่รักคะฉันรอช่วงเวลานี้มาตั้งนานแล้ว
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยซึ้งมากเลยงานแต่งครั้งนี้
ทีนี้เราก็กลายเป็นครอบครัวได้จริงๆแล้วล่ะ
และเราก็กำลังจะเป็นพ่อแม่คนด้วยนะคะ
ว้าวจริงเหรอเนี่ยอืมมาปิกนิกกันดีกว่านะจ๊ะ
อ๋อได้เลยค่ะ นี่อืมอร่อยจัง ฉันฉันรู้สึกแปลกๆอะ
ที่รักเป็นอะไรหรือเปล่าอะนี่จ้ะกินเลยนะ
ฉันฉันรู้สึกแปลกมากเลยค่ะ คุณว่ากินของหวานแบบนี้จะดีเหรอ ฉันกำลังจะคลอดลูกแล้วล่ะค่ะ
อ๋ออะไรกันเนี่ยย่ายังไม่ทันได้ไปเลยลูกออกมาแล้วอ่ะโอ้โห แต่ว่าเธอน่ารักจริง
ๆลูกรักไม่เหมือนพ่อกับแม่เลยแต่เราก็รักลูกนะจ๊ะ กลับบ้านกันเถอะค่ะ ตามแผนเลยนะเนี่ยเด็กธรรมดาได้ไปอยู่ในโลกแห่งสายรุ้ง ได้เวลากินข้าวแล้วละจ้ะ
ใช่แล้วลูกรัก
แม่น่ะอุตส่าห์ชงนมให้หนูเลยนะ
อืมได้เวลานอนแล้วลูกรัก
ฝันดีนะจ๊ะ
เอ้าใครอ่ะ
ไม่รู้สิ อืมพวกนายจะต้องชอบอย่างแน่นอน เพราะว่าฉันวางแผนไว้แล้วไง นี่จะพิซซ่ามาส่งแต่ว่าเราต้องปลอมตัวซะก่อนพิซซ่าฮะ
พิซซ่าจากไหนอ่ะ
เราไม่ได้สั่งนี่คะสงสัยข้างบ้านจะสั่งมาให้เหรอมั้ง
โอ้น่ารักจริงๆเลย
เอ่อยังไงก็ทานให้อร่อยนะครับ อ๋อขอบใจมากเลยนะจ๊ะนี่ทิปจ้ะ
ครอบครัวสายรุ่งของแกน่ะจะต้องสิ้นสุดในวันนี้แหละอืมมากินกันได้แล้ว
ได้เลยค่ะ หิวจังเลย อ๋ออร่อยจัง
ใช่แล้วอร่อยมากเออนี่คุณรู้สึกแปลกๆไหม
ฉันเองก็เหมือนกัน
เออ
สมน้ำหน้ามัน มามี่และป้าป๋าของเธอน่ะตายไปแล้วตอนนี้เธอได้เป็นสมาชิกของครอบครัวฉันแทนนะ แม่จ๋าพ่อจ๋าหนูคิดถึงทุกคนจังเลย หนูอยากจะเจอทุกคนอ่ะ ได้เวลาแล้วล่ะ ใครก็ได้ช่วยหนูด้วยค่ะ
อ๋อนี่เธอเป็นเด็กเป็นเล็กมาทำอะไรข้างนอกนะ
คือว่าหนูไม่มีเงินต้องมาหาเงินนะคะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ช่วยหนูด้วยนะคะใครก็ได้
อ้าวหวัดดีหนู นี่เธอไม่ไปทำงานแทนล่ะ
หมายความว่าไงคะ
นี่ไงล่ะฉันจะให้เงินเธอส่วนเธอน่ะก็ไปทำงานให้ฉัน และนี่ก็คือคฤหาสน์ของฉันน่ะนะ
ว้าว
เน่จ้ะทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะ ถ้าเกิดว่าเธอน่ะทำงานได้ดีฉันจะให้เธอสองเท่าเลย
ว้าวทำไมจานเยอะขนาดเนี้ย เฮ้ยฉันทำได้นะ <laughs> ไม่ยากหรอก ฮะ อะไรต่อ นี่ช่วยทำความสะอาดให้หน่อยสิ ได้ <laughs> เธอนี่ไม่บอกก็รู้ว่าบ้านจนใช่ไหมเออจะแล้วไงล่ะ เออนี่หิวแล้ว ได้เดี๋ยวสักครู่นะ ว้าวนี่มันคฤหาสน์เพื่อนของเธอเหรอสุดยอดไปเลยนะเนี่ย เฮ้ยเกือบจะเสร็จแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยนี่เธอดูใหญ่นั่นสิมันมาทำงานเป็นคนรับใช้อะนะอ๋อเหรอแกล้งมันหน่อยดีไหม เอาสวัสดีค่ะนี่เธออย่ามาขวางทางฉันจะได้ไหมเอานี่ไปกินซะ ฮะ แตกหมดเลยฮะนี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอะ <laughs> ให้สำน้ำหน้า ใช่แล้วล่ะ
เฮ้ยนี่เธอเธอทำจานทั้งหมดแตกอย่างนั้นเหรอ
หนูขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ
ออกไปเลยฉันไม่ให้เงินเธอแถมฉันยังไล่เธอออกอีกด้วย
ดีเลยค่ะเพราะว่ามันน่ะอยากจะขโมยเงินหนูค่ะ
อะไรนะขอโทษด้วยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ บ๊ายบาย
ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีกอย่าเด็กเหลือขอ
เฮ้ยทำไมถึงมีคนทำร้ายเราแบบเนี้ย
นี่เธอไม่ข้าวกินหรือเปล่าเนี่ย
คุณตาคะคุณตาเป็นอะไร
ตาได้แก่แล้วมีอะไรกินบ้างไหม
หนูไม่มี ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูไปซื้อให้คุณตานะคะ สวัสดีค่ะคือหนูมาซื้อข้าวให้คุณตาเนี่ย อ๋อได้เลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะนี่ค่ะมาแล้วกินให้อร่อยนะคะ
อ๋อขอบใจมากเลยนะเพงกี้ โอ้ยอร่อยจริงๆ
เออคุณเป็นใคร
ฉันคือคนรวยที่แฝงตัวเป็นคนจนยังไงล่ะฉันอยากจะช่วยเธอเอาไปสิ ยังไงก็อย่าลืมไปด้วยนะเธออาจจะโชคดีก็ได้
เออเออได้ค่ะ ได้เวลาไปเที่ยวแล้ว <laughs> ให้ตื่นเต้นจังเลยอะ <laughs> ให้เราอาจจะโชคดี เอาละได้เวลาแล้ว ว้าว ที่นี่มันคือโลกของอวตารเหรอ โห คุณเนี่ยมีพรสวรรค์จังเลยนะคะ
อ๋อ
เออเริ่มจากอะไรดีนะ ฮะ นี่มีอะไรบ้างคะ
อ๋อสวัสดีครับ มีทุกอย่างที่คุณต้องการเลย
เอออย่างนั้นเหรอคะ แต่ว่าฉันไม่มีเงินน่ะทำไงดีคะ
อ๋อไม่เป็นไรฉันให้ฟรีไปเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณใจดีจังอะ
ไว้เจอกันนะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าฉันมีเงิน ฉันจะมาใช้หนี้แน่นอนค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
ไว้เจอกันจ้า
สวัสดีค่ะหนูชื่อพิงกี้
Hello.
ที่นี่รับสมัครงานใช่ไหมคะ โอ้เธอมาก็ดีแล้ว ใช่แล้วเลยจ้ะ อ่ะ เอานี่ไปเลย อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
อือฮึ
เอาล่ะ ฉันน่ะเคยมีประสบการณ์เรื่องการทำความสะอาดมาแล้ว แค่นี้ง่ายนิดเดียว เก่งมากเลยสาวๆ บ๊ายบายนะคะคุณครู บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันนะ เอาล่ะ ดูแลให้ดีด้วยนะ ฉันต้องไปแล้วแหละนะ ค่ะ ไว้ใจได้เลย ว้าว นี่เขาซ้อมเต้นกันที่นี่เหรอ <laughs> เฮ้ยสนุกจังเลย
อือฮึ
นี่ดูสิ ฉันเองก็ทำได้นะ เย้ <laughs> โอ้ยตายแล้ว ฉันนี่มันขี้ลืมจริงๆ ฮะ พิงกี้ นั่นเธอเหรอ หอ
Hmm.
นี่เธอ เธอเต้นแบบนั้นได้ยังไงอ่ะหนูขอโทษค่ะ หนู หนู หนูลืมตัวไปนะคะ หนูจะรีบกลับไปทำความสะอาดนะคะ ไม่ต้องหรอก เธอน่ะมาเต้นกับฉันไหม ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เธอไม่ต้องทำความสะอาดแล้ว เป็นแดนเซอร์เลย อันนี้จ้ะ ได้เวลาไปซ้อมแล้วนะ เอาละสูงขึ้นอีก ใช่อีก อืมใช่แล้วดีมาก
Oh.
อืม เธอน่ะจะต้องได้เหรียญทองแน่ๆ ได้เลยค่ะ
Hmm.
หนูจะพยายามเข้านะคะ ได้เวลาแล้วนะพิงกี้ ไปเลยเร็วเข้า ไว้เจอกันนะจ๊ะ วันนี้ตื่นเต้นจังเลยอะ เธอต้องทำได้อยู่แล้วล่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วละจ้ะ เออหนูขอเปลี่ยนทรงผมหน่อยได้ไหมคะ โอ้ได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับน่ารักไหม สวยมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันของเรา วันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราเตรียมตัวมาพร้อมเต็มที่เลยเลยค่ะ ใครจะเป็นผู้ชนะคว้าเงินรางวัลไปดูกันได้เลย เออไม่เห็นจะเพาะเลย
เออน่าดิลงไปได้แล้ว ว้าวว้าวออกไปเลยออกไปเลย
เฮ้ยไม่ชอบเลยเสียงเนี้ย โทษทีนะจ๊ะแต่ว่าหนูเนี่ยต้องลงจากคอนเสิร์ตแล้วล่ะโอเคบ๊ายบาย โห ท่าเต้นสุดยอด ฉันชอบมากเลยอ่ะ <laughs> สุดยอดเลยค่ะ และผู้ชนะได้แก่ หนูพิงกี้จ้ะ อ๋อจริงเหรอคะเนี่ย ขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างพิงกี้ <laughs> ครูคะหนูชนะแล้วอ่ะโหจริงเหรอว่าฉันดีใจมากเลยนะ <laughs> พิงกี้ฉันว่าแล้วเธอต้องอนาคตไกล เย้ ดีใจจังเลยค่ะ สวัสดีทุกคนฉันคือคุณครูคนใหม่ของพวกเธอนะวันนี้ <laughs> ว้าวครูคนดังคนนั้นนี่เองอะ ไว้เจอกันนะจ้าบาร์บี้ไว้เจอกันค่ะหนูจะต้องเต้นให้ดีขึ้นให้ได้เลยนะคะคุณครู ยังไงก็พยายามเข้านะ ฮะก็เฮ้ยกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
หวัดดีครับคุณหนูตื่นได้แล้ว
นี่ไงนี่นายมายืนทำอะไรตรงเนี้ยไปทำสมูทตี้ฉันเลยนะ
โอ้ได้เลยครับคุณหนูสักครู่นะครับ ฮ่าสมูทตี้สมูทตี้เสร็จนะเอาละ ได้แล้วครับ
นี่ไง เฮ้ยขอบใจมากมาช้าจังเลยนะ เอ๊ะใส่ชุดอะไรดีแต่งหน้าได้แล้วล่ะ อืมหอมจัง แล้วก็ทำทรงผมสมัย อ้าวแล้วก็ทำเล็บกี่โมงแล้วเนี่ย สวัสดีจ้าฉันบาร์บี้เองโอเคเดี๋ยวไปนะบาย ฮะชุดนี้ดีกว่านะเอ้า ดูดีเลยล่ะ อ่ะอ่ะแล้วก็กระเป๋า ต้องอย่าลืมรดน้ำต้นไม้ด้วย ฮะ เอาแล้วฉันไปก่อนนะ ว้าว ไอติมพวกนี้ดูน่ากินมากเลยอะ
Uh-huh.
สตรอเบอรี่คาราเมล <laughs> รสอะไรฉันก็ชอบหมดเลย อืม อร่อยชะมัด ฮัลโหลจ้ะฉันไปเดี๋ยวนี้แหละ อ้า Good morning ทุกคน ฮะ วันนี้เป็นวันที่สดใสจังเลยอะ
Hmm.
เอ๊ะวันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ อ๋อจริงด้วย เย้ยเจ้าหมาน้อยมาอึอะไรตอนนี้เนี่ยฉันต้องรีบไปนะ เฮ้ยตายสิ ดีนะที่ฉันเนี่ยเก็บอึได้เร็วมากไปอาบน้ำดีกว่าเรา
Yay. Oh.
เอาแล้วเป็นไงฉันดูดีหรือเปล่า <laughs> เขายังชั่วนะ นี่ขออึก่อนนะ โอเคไปได้แล้วล่ะมิมี่ กินเลยจ้ะ ฉันเองก็อยากจะดื่มน้ำเหมือนกันขอเล่นโยคะหน่อยนะ ฮ่ารู้สึกสบายจัง <laughs> ให้สนุกมากเลยเอาแล้วมาดื่มชายามบ่าย เธอเป็นไงบ้างมิมี่หลับสบายดีหรือเปล่า อ้าวคุณหนูคะมีคนโทรมาค่ะ อ้าวดีจังเลยฮัลโหลสวัสดีจ้ะ อ๋อออกมาแล้วเหรอได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะคุณหนู ขอบใจจ้ะ ไว้เจอกันนะคะคุณแม่บ้าน
Hmm.
ใส่นี้ดีไหมนะไม่ละ
Hmm.
อันนี้ดีกว่า
Yay. Oh.
สวัสดีครับคุณบาร์บี้เชิญเลยครับ นี่ครับโอ้โหแต่งหน้านิดเดียวคุณก็สวยเลยนะครับเนี่ย เอาล่ะนี่คือชุดสำหรับวันนี้ครับ นี่ครับคุณหนู
Uh-huh.
อ๋อสวยจังขอบใจนะ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ เจ้าชายมาแล้ว เยอะ นี่แน่ ไม่เป็นไรนะเจ้าหญิง อ๋อให้เคนขอบใจมากนะจ๊ะ
ขาดเก่งมากเลยครับคุณบาร์บี้คุณเคนยังไงก็ไว้เจอกันตอนงานแจกลายเซ็นนะครับคุณบาร์บี้
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
บาร์บี้ฉันให้เธอ
อ๋อขอบใจนะ <laughs> ได้รางวัลอีกแล้ว
Yay.
คนเก่งก็แบบนี้แหละ เฮ้ยวันนี้ทำงานหนักจังเลยอ่ะขอไปพักผ่อนหน่อยก็แล้วกัน อ้าวลบหน้าก่อน ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ วันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีแน่
Hmm.
ๆไหนดูซิว่าจะใส่ชุดอะไรดีอันนี้ดีไหมนะอ้าวอันนี้ดีกว่า อ๋อแฟนๆมารอฉันถึงหน้าคอนโดเลยเนี่ยได้เดี๋ยวฉันจะแจกลายเซ็นให้ทุกคนเลย
อุ้ยบาร์บี้คุณน่ะสวยจังเลยอะ
สุดยอดเลยค่ะบาร์บี้ <laughs> ขอบใจจ้ะทุกคน เอาล่ะได้เวลาไปออกกำลังกายแล้ว สวัสดีจ้าทุกคนฉันคือบาร์บี้ดูซิว่าฉันน่ะสามารถทำอะไรได้
โอ้โหบาร์บี้ถ่ายรูปหน่อยนะ
นี่ค่ะเราจะถ่ายแบบไปด้วยนะคะคุณบาร์บี้เชิญตามสบายเลยค่ะ อ๋อได้เลยค่ะ ทีนี้ทุกคนทำตามฉันนะ <laughs> ฉันน่ะชอบเป็นคนดังมากเลยล่ะ
Yay.
เฮ้ยวันนี้มีงานต้องทำอีกเยอะเลย
เฮ้ยมาแล้วคุณบาร์บี้มาแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย เหนื่อยจังเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะได้ไปพักร้อนแล้วล่ะ ฮะเก็บของไปเยอะๆเลย ไปก่อนนะ อยู่ตรงนี้แล้วกัน อ๋อ ขอนอนก่อนแล้วกันนะ ว้าวสบายจริงๆเลยอ่ะ ทำโยคะหน่อยดีกว่า แบบนี้ร่างกายของเราจะได้แข็งแรง อ้าวฝนตกจนได้อ่ะ อ๋อนี่ไงรถตู้ของฉัน อืมที่เนี่ยดูดีจังเลยอ่ะ คุณบาร์บี้คะตื่นได้แล้วฮะเออสสวัสดีค่ะ ทุกคนนะรอคุณอยู่นะคะ
โอ้คุณน่ะพอดีเป๊ะเลยนะหน้าคุณน่ะใช่มากไปไปถ่ายรายการกันครับ และนี่ก็คือเคนครับ
ไม่ใช่เคนซะหน่อยอะ
คืองบประมาณของเราไม่พอที่จะจ้างเคนตัวจริงนะครับเอาละคุณบาร์บี้คุณจะต้องถ่ายฉาก love scene นะครับ
ฉันจะไม่ยอมเล่นฉากนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นคู่กับดาราดัง
อ้ายเธอนี่เรื่องมากจริงๆ เดี๋ยวผมจะเสนอเงินให้คุณเพิ่มกันแล้วกันนะ
ว้าวก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
บาร์บี้เธออยู่นี่นี่เอง
โอเคนสวัสดีจ้า
นี่ฉันให้เธอ
ฮะดอกไม้นี่สวยจังเลยขอบใจนะจ๊ะ
และคัดครับ
โอ้โหฉาก love scene แค่เอาดอกไม้มาให้เนี่ยนะ ง่ายชะมัดเลยเป็นไงคะผลงานฉันดีหรือเปล่าอะ
ดีมากเลยล่ะครับเอาเงินไปเลยและนี่ก็ของนายนะ
ฉากแค่นี้ฉันทำได้อยู่แล้วฉันก็แค่เล่นตัวนิดหน่อยเท่านั้นเองจะว่าไปแล้วถ่ายงานเนี้ยมันเหนื่อยมากเลยนะไปพักร้อนดีกว่าเรา